ข่าวหน้าฟีดอันนี้นะครับเป็นดราม่าร้านสะดวกซื้อนะครับเอาข้าวกล่องให้ร้านสะดวกซื้ออุ่นชวนโดนพนักงานมองเหยียดชาวเน็ตชี้พกสิ่งนี้ทางสะดวกนะครับก็มีคนโพสต์นะครับสาวเอาข้าวกล่องไปให้ร้านสะดวกซื้ออุ่นนะครับเจอพนักงานมองเหยียดสุดท้ายเสียข้าวไปฟรีๆทั้งที่ซื้อมาจากที่นี่นะครับผมเรื่องก็เกิดที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งมีการเล่าเรื่องนะครับว่าเตาไมโครเวฟที่บ้านเสียทำให้อุ่นอาหารไม่ได้จึงไปร้านสะดวกซื้อแห่งนี้เพื่อขอให้พนักงานช่วยอุ่นอาหารไมโครเวฟให้หน่อย ซึ่งอาหารเนี่ยก็ซื้อจากร้านสะดวกซื้อร้านนี้นะครับแต่ว่าคือซื้อกลับไปแล้วไงแล้วเตาที่บ้านเสียก็เลยเอามาให้ที่นี่อุ่นนะครับ ก็เจอพนักงานถามว่าเอามาจากไหนเหรอครับด้วยสายตาเหยียดๆนะครับพอเรื่องเป็นอย่างนี้เธอก็แจ้งที่ต้นทางบริษัทดังกล่าวนะครับแต่ไม่มีการตอบสนองนะครับชาวเน็ตก็ยอมรับว่าถ้าจะแก้ปัญหานี้ก็คือถือใบเสร็จไปด้วยนะครับน่าจะสะดวกขึ้นเยอะบางคนก็มองว่าเธอช่างใจกล้าจริงๆที่กล้าขอให้ร้านสะดวกซื้ออุ่นอาหารให้เพราะบางคนเลือกซื้อใหม่สบายใจกว่านะครับสำหรับส่วนตัวผมนี่คิดว่าก็ไม่น่าทำอย่างนี้นะครับคือแบบว่าเราซื้อกันจบไปแล้วเนี่ยเราแบบมาขอให้อุ่นใหม่นะครับต่อให้เราเอาไปเสร็จมาเราอาจจะแบบของร้านอื่นก็ได้ของที่อื่นก็ได้ใช่ไหมมันรู้สึกแบบ ไม่ดีนะฮะแล้วก็ไม่แปลกที่เขาจะมองเราด้วยสายตาไม่ดีเพราะแบบว่าเราเอาอาหารมาอุ่นให้ทีหลังอย่างเงี้ยก็นานาจิตตังนะครับ